เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย KAWASAKI Z สามร้อย เอ บี เอส ปี สองพันสิบหก นะครับ คันนี้แต่งมาให้ทั้งคันเลยนะฮะ สวยๆเลยนะ อ่า ชุดสีสวยๆนะครับผมสติกเกอร์ลายปลาฉลามเท่ๆเลยนะครับผมมาดูตัวเครื่องกันนะฮะ เครื่องเดิมจากโรงงานนะฮะ เครื่องไม่เคยแกะเลยครับ ขี่ใช้งานได้ปกติครับ เครื่องไม่ดังแน่นอนนะฮะ เกียร์โยงแต่งมาให้นะครับผมท่อได้มาเป็นท่อแต่งของ Akrapovic นะครับผมสติกเกอร์ลายปลาฉลามเท่ๆเลยนะฮะอากาศหม้อน้ำแต่งตรงรุ่นครับผมสวยๆเลยนะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้นะ ยังใช้งานได้ยาวๆเลยครับผมร่องยังลึกๆอยู่เลยนะฮะสวยมากนะครับคันนี้นะมีชิวหน้าแต่งมาให้ด้วยนะครับผมอ่าดูแผงบนข้างบนกันนะฮะมือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับปั๊มบนแต่งนะอ่าปลอกแฮนด์แต่งมาให้นะครับผมกระจกติดปลายแฮนด์แต่งมาให้คันนี้แต่งรอบคันเลยนะฮะสวยมากๆเลย เครื่องฝั่งนี้นะครับ สวยใสสะอาดมากครับผมเครื่องไม่เคยแกะเลยนะรถอาจจะมีร่องรอยการตามการใช้งานนะครับผมเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะครับผมคันนี้สวยมากนะฮะโช้คได้มาเป็นของโช้ค วาย เอส เอส นะครับผมคันนี้โซ่สเตอร์นะฮะสวยใสสะอาดมากร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับผมอ่ามีไฟเลี้ยวแต่งแล้วก็ท้ายสั้นมาให้ด้วยนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะคันนี้นะสวยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่น โลนะครับผมมาฟังเสียงท่อกันเลย เสียงท่อเพราะๆนุ่มๆสไตล์สองสูบนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะฮะคันนี้นะครับเปิดเสนอราคาไม่แพงเลยขายอยู่ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับยอดผ่อนยอดจัดไฟแนนซ์จะอยู่ด้านบนเลยนะคันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย